ใกล้กันมาแล้วนะคะสำหรับการจัดงานค่ะกาชาดประจำปีของจังหวัดสงขลาค่ะโดยปีนี้มีการกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 23 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนี้ค่ะ ล่าสุดทางจังหวัดสงขลาได้มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะในการเตรียมจัดงานกาชาดและงานประจำปีของจังหวัดสงขลาค่ะณบริเวณสระบัวแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งงานในปีนี้นะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระบุค่ะว่าปีนี้จะมีความพิเศษแตกต่างกว่าทุกปีนั่นก็คืองานปีนี้จะไม่มีการออกร้านนาวากาชาดเพื่อแก้ปัญหาความแออัดแต่ก็จะมีเพียงสลากกาชาดเพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่โดยประกอบด้วยรางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์ Toyota Corolla Cross 1.8 Sport จำนวน 1 คันรางวัลที่ 2 ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda PCX 160 จำนวน 2 คันและรางวัลที่ 3 จะเป็นรถจักรยานยนต์แบบครอบครัวจำนวน 5 คันรางวัลที่ 4 ค่ะจะเป็นสร้อยคอทองคำหนัก 2 สลึงจำนวน 10 รางวัลและรางวัลที่ 5 เป็นเลขท้าย 3 ตัวหมุน 1 ครั้งพัดลมปรับระดับได้ขนาดใบพัดไม่ต่ำกว่า 16 นิ้วจำนวน 60 รางวัลและก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายค่ะซึ่งจะปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน นอกจากนี้นะคะสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาค่ะจะมีการจัดพิมพ์สลากกาชาดจำนวน 60,000 ฉบับ ฉบับละ 100 บาทให้กับส่วนราชการนะคะภาควิสาหกิจและรวมไปถึงภาคเอกชนและผู้ที่สนใจซึ่งจะกำหนดออกรางวัลณบริเวณเวทีกลางแหลมสมิลาในคืนวันที่ 2 พฤษภาคมค่ะและก็จะมีพิธีเปิดงานในวันศุกร์ที่ 23 เมษายนขออภัยสำหรับกิจกรรมภายในงานก็จะมีการตรวจรับบริจาคโลหิตการบริจาคอวัยวะรวมไปถึงการแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่การเปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทุกอำเภอค่ะและก็การแสดงนิทรรศการของส่วนราชการต่างๆแล้วก็มี ฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินอาทิวงไม้เมืองมนแคนแก่นคูนวงกลมวงมาริฮอนน่าลายสยามและเนสกาแฟเป็นต้นค่ะ